สวัสดีครับซีเคอีสานบ้านนอกครับวันนี้เฮาสิมา ใส่เบ็ดครับเงียเฮา เงียใส่เดือนครับ มาลองหมายน้ำลดครับ ตอนนี้เมื่อกี้น้ำมันท่วมครับมองเนี่ย น้ำมันท่วมไปเบิดเนี่ยครับป่าบอนครับผม ลองเบิ่งครับมาเอามาเงียเดือนครับผม รุ่นใส่ครับ ตรงนี้ก็รุ่นน้ำกันครับหมาน้องมันหลังแรกแหกหมาเขาลงไปแล้ว ย่างอ้อมไปนั่นนะครับ ไป กันหกหน่อยหนึงครับมา มีดเอามาป่ะมีด น้ำท่วมไปข้างหน้าเลย หลังสองครับ เริ่มหลังสองครับ น้ำไหลบนหลังนี่ ก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามครับกดแชร์กดไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราชาวซีเอฟใส่เงี้ยครับ ใส่ละเด็กกันเลยครับ เอา เนี่ยขาด ใส่เดือนใส่เดือน ปลาน้อยว่าปลาตองงใส่น้ำไหลครับ ไม้น้ำไหลแล้วครับนี่ หนุนกันมาสิ่งนี้ป่ะ อย่างอื่นอ่ะผมขอใส่เบ็ดด้วยครับแล้วเดี๋ยวไปรุ่นกันแล้วกันว่าสิได้โตบ่ได้โตครับผม ครับผมใส่เบ็ดก่อนรุ่นตอนยามนะครับเด้อ ครับผม